สมาคมอ้อยอัดฉีดเกษตรกรใช้โดรน สำรวจแปลงปลูก ระบุตำแหน่งพื้นที่ ใช้ในการพ่นยา ปัญหาขาดแรงงานค่าแรงสูง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ที่นำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรอ้อย ในปัจจุบันนะครับประเทศไทยกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคการเกษตร และค่าแรงที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และการทวีความรุนแรงของศัตรูพืชทำให้ทางภาคอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับจำเป็นต้องนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใช้กันอย่างเร่งด่วน โดรนเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับ และช่วยให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ใช้สำรวจแปลงอ้อยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบุตำแหน่งพื้นที่ ตำแหน่งศัตรูพืชนะครับ สภาพอากาศ และใช้ในการพ่นสารปัจจัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารบำรุงการเจริญเติบโต และสารกำจัดศัตรูพืช ในบริเวณแปลงปลูกที่เครื่องจักรชนิดอื่นๆนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เมื่ออ้อยมีความสูงถึงประมาณ หก เมตรนั่นเองครับ สมาคมนักวิชาการอ้อยนะครับ และน้ำตาลแห่งประเทศไทย ได้ร่วมมือกับทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย บริษัทไทยชูการ์มิลเลอร์นะครับ และสมาคมการเกษตรเพื่อความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมนะครับ การนำนวัตกรรมใหม่มาใช้ในภาคการเกษตร เพื่อความแม่นยำในเรื่องของการเพาะปลูกและการเพิ่มผลผลิตนั่นเองครับ สำหรับการจัดอบรมนะครับ ตามโครงการพัฒนาผู้ใช้โดรนในไร่อ้อย และผู้นำเกษตรรุ่นใหม่นี้ เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อซื้อโดรนนะครับสำหรับการเป็นนักบินโดรนในไร่อ้อยได้ด้วยนะครับ โดยได้ร่วมกันนะครับผลักดันโครงการ เพื่อตอบสนองกับนโยบายของภาครัฐ ในการทำเกษตรอย่างแม่นยำ และสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับทางภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล โดยจะมีโรงงานน้ำตาลนะครับ และเครือข่ายสมาคมชาวไร่อ้อย เข้าร่วมในโครงการนี้อีกด้วยนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับจะเพิ่มพูนความรู้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการบินโดรน การผสมสารกำจัดศัตรูพืชทำให้สามารถนำไปใช้จริงได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วเวลาในการทำงานนะครับจะลดน้อยลง ไม่ต้องใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมาก สะดวกในเรื่องของการจัดแปลงปลูกได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะนะครับเมื่ออ้อยโตได้ประมาณ หนึ่ง เมตร จะเห็นประโยชน์จากโดรนได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ